เปิดตัวนี่พรีเซนเตอร์ตัวเบลเลอร์เลยค่ะ
นี่
ว้าวจึ้งเกินคุณนะ
<laughs> มันเป็นยังไงบ้างกับ
ยิ่งใหญ่ วันนี้มางาน
ความ
Oppo Reno 12 Series 5G นะคะ
ค่ะ
เป็น AI Phone แล้วก็เป็น Oppo AI เครื่องแรกที่ไม่มีแบรนด์ไหนทำได้ขนาดนี้ค่ะ
ยังไงคะมันยังไงคะ
อุ้ยแต่พิเศษจริงแบบถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หลับตาเขาก็ทำให้เราลืมตาได้
จริงปะเนี่ย
โมแบบเฮ้ยแล้วไปเอาตาเรามาจากไหนรู้ได้ไงว่าตานี่คือตาเรา
จริงปะเนี่ย เออ
แล้วก็ ที่แบบว่าถ้าสมมติว่าหันเซลฟี่อย่างเงี้ย
เออ
พวกพี่ไม่มีที่ยืนเลยนะคะ
ทำไมอ่ะ
หาย
ลบออกเหรอ
ลบออกได้
แรงเก
เลยแบบไม่ว่าจะเป็นกี่คนก็ตามคือ
ิน
Oppo Reno 12 ออกได้หมดเลย
แสดงเขามากับ AI ที่ฉลาดล้ำเลิศเนี่ย
แล้วไม่ใช่แค่นั้นมีเยอะมากจนแบบโหกรรมการอึ้ง
โอ้
เพราะว่า
มีอะไรอีก
ไม่มีสัญญาณ ไม่มีอะไรก็ตาม ไม่มีแบบ Wi-Fi ไม่มีอะไรก็สามารถโทรหาเครื่องเดียวกันแบบว่าOppo
เออ
ด้วยกันได้
หรอ
ใช่
แสดงว่าลูกเล่นต่างๆ
ก็
Oppo นี้มันตอบโจทย์คุณโบเมลดาเลย
ตอบโจทย์มากที่สุดคือฟีเจอร์กันน้ำ
เออ
อ๋อ
เพราะว่าทำตกบ่อย ไม่ว่าจะเป็น ชักโครกบ้างสระว่ายน้ำบ้างอ่างที่เขาขุดบ่อก็ทำตกมาหมดแล้ว
เฮ้ย เอ้ย เออ
ก็ยังอยู่
เออ
ซึ่งถ้ามี Oppo Reno 12 Series ก็คือสบายเลย
สบายปลดล็อกชีวิตเราเลย
ตกได้ลึกแค่ไหน
ลึกแค่ไหนก็เอาอยู่
โอ้
แต่ถ้าไปถึงปลาวาฬว่ายไม่น่าจะไหว
<laughs> ไม่น่าจะไปตามเก็บเนาะ
ไม่ได้
เออแล้วมีอะไรอีกที่ความดีความของ
อุ้ย
เล่าสิ
จริงๆเยอะมากค่ะ เขากันทั้งน้ำมันอาหารภาพอะไรต่างๆ
เออ
คือสามารถหยิบขึ้นมาเปิดลำโพงก็เล่นต่อได้ ต่อให้จมน้ำนานแค่ไหนลำโพงก็ยังเล่นต่อได้
<laughs> เออ
ก็คือรูปภาพก็อ๋อมีอันนึงที่เป็นแบบทำเป็นพวกตุ๊กตาเอาหน้าเราไปทำเป็นแบบนักบินอวกาศ
อ๋
อ่า
มีพี่เจฟทำอย่างเงี้ย
อ
หรือว่าจะเป็น สามคนข้างหน้าชัดข้างหลังไม่ชัดก็ทำให้ข้างหลังมันชัดได้
เอา
เพราะว่าเจ๋งดี
มันเลิศว่ะ
ทึ่งในนวัตกรรมต่างๆของเขาไหมครับคุณ
อะไรล่ะคะ
อึ้งไหม
ทึ่งในนวัตกรรมต่างๆของ
อึ้งมากอึ้งในนวัตกรรมด้วย
เขาหรือเปล่า
อึ้งในราคาด้วย เพราะว่ามาในราคา 12,999 บาท
ว้าย
แมนเวิร์
แล้วก็ ไม่เกินกว่านั้นก็น่าจะประมาณ 19,000ไม่เกิน เพราะว่าจะมีทั้งรุ่นของธรรมดาและรุ่นโปร
เฮ้ยมัน ถูกแล้วดีเขาถึงสุด
ถูกและดี แล้วก็มีแบบว่าถ้าเข้ากับเครือข่ายต่างๆ ก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าผ่อนจ่ายอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วย
ๆส่วนลด
ในราคาที่เข้าใจง่าย แล้วก็ถ้าเป็นนักศึกษามาซื้อ
เออ
ก็ลดอีก500 บาท
โห
นั่งฟังเมื่อกี้เลย
<laughs> ตรงบีฟสุด
หูแบบนั่งแบบว้าว
ๆเออ
โอ้โห อย่างนี้เลยอ่ะ
แล้วความรู้สึกล่ะที่การได้มาร่วมงานกับ Oppo ล่ะเป็นไงบ้าง
ก่อนอื่นเลยนะคะโบต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาร่วมงานกับทาง Oppo อีกครั้ง เพราะว่าตัวโบเองก็ค่อนข้าง
อืม
เขาเรียกว่าคุ้นเคยกับ Oppo อยู่แล้วเนาะจริงจังต้องจริงจัง
ต้องจริงจัง
ใช่ค่อนข้างคุ้นเคยนะคะ เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้มาร่วมงานกับทาง Oppo ค่ะ แล้ววันนี้ก็ไม่ได้มีแค่โบค่ะ มีพี่เจฟด้วย แล้วก็มีใครนะน้องเลิฟ
อืม
แล้วก็
น้องเลิฟน้องมิ้ว
น้องมิวใช่ค่ะสองคน
อืม
ไม่รู้น้องหรือเปล่าเรียกน้องไปก่อน
<laughs> แสดงว่านอกจากงานวันนี้แล้วก็ยังจะมีอีกหลายกิจกรรมของทาง Oppo เกิดขึ้นภายในปีนี้เลย
ใช่ค่ะมีอีกหลายแหล่กิจกรรมเลยนะคะ Oppo เขาก็จะมีตัวใหม่ออกมาเปิดอีกวันที่
เออ
18 นี้ค่ะ ก็จะได้ชมกัน
อ่ะโบฝากหน่อยใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งที่ตอบโจทย์ทุกอย่าง
สำหรับใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนนะคะ ที่ตอบโจทย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องกันน้ำไม่มีสัญญาณ หรือว่างบน้อย หรือว่าอะไรก็ตามตัว Oppo Reno 12 เนี่ยค่ะ ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนครับ
โอเคครับ
อ่ะวันเกิดหน่อยค่ะวันเกิดที่ผ่านมาน้ำตาซึมเลยน้ำตาไหลเลย
ก็งงด้วยแล้วก็ดีใจด้วยช็อกด้วย เพราะว่า เขาสามารถเอาคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเลยสักคนมารวมตัวกันได้นะคะ ทั้งเพื่อนทางช่องเจ็ดที่แบบนัดกันให้ตายสุดท้ายก็ล่มอะไรเงี้ยค่ะคนนี้ก็คือมาได้เลย
เออ
ส่วนเพื่อนๆพี่ๆใน ทางกลุ่มฝั่งพี่เล็กเงี้ยก็มาได้ แล้วก็ไม่ได้มีแค่แบบคนที่เจอหน้ากันบอกคนที่ไม่ค่อยเจอก็มาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ประทับใจไหมเขาทำให้ขนาดเนี้ย
ประทับใจ ทำถึงมากคุณนะปีหน้าอย่าคาดหวัง
ถามเขาไหมว่าแบบนัดคิวกันนานไหมแต่ละคนเพราะว่าแบบคิวยาก
โบอ่ะไม่ได้ถามว่านัดคิวกันนานไหมแต่โบถามว่านัดกันยังไง
เออ
ไม่มีเบอร์ไม่มีอะไรไม่ใช่หรอบอกก็
เออ
direct IG อะไรเงี้ยค่ะไปถามว่า
อ๋อ
ว่างไหมโดยเฉพาะยายจูดี้
เออเออ
จูดี้จองคันแลน มาได้ไง คิวยังไม่ว่างเลยปกตินัดกันมีคนนี้เขาจะแบบใบเบี่ยงตลอดว่า
เออ
ฉันต้องไปทำงานต้องไปดูแลลูกสองคนอะไรเงี้ยโบก็
เออ แล้วเล็กไปหลอกมาได้ยังไง
มาได้ อันนี้ก็ถามพี่เล็กเลยพี่นางก็บอกว่าพอพี่เล็กทักฉันมาจ้ะ
อ๋อเป็นผู้ชาย
แค่นั้นเลย
ถ้าโบทักไป
ไม่ว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ไป
ก็จะไม่ค่อยตอบ
โอ้โ
ก็จะ
กี่ชี
ห
แบบรับบทยิงหน่อย
กี่ชีวิตครับโบงานวันเกิดคุณ
วันนั้น น่าจะ20
อืม
ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะมีเพื่อนถึง20คน
ทำไม
มัน
แบบเฮ้ย
มันเกินฝันเหรอ
มันเกินฝันฝันที่ไม่กล้าฝันว่า มีเพื่อนเยอะเหรอวะเนี่ยอย่างไม่น่าเชื่อ
รู้สึกพิเศษขึ้นในทุกๆปีไหมครับโบความ
เออ
ปีนี้จริงๆจริงๆพิเศษมากแม้เพราะว่าทั้งเพื่อนมาครบทุกคนด้วยค่ะ
พิเศษ อืม
แล้วก็ มีของขวัญทางลูกค้าต่างๆ แบบสินค้าต่างๆ
อืม
ทุกอย่างคือได้ดอกไม้เยอะมาก เค้กก็หลายก้อนมาก แบ่งแจกจ่ายกันทุกคนเลยแบบ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แบบยังไม่ลืมโบมาดาคนนี้นะคะ
เออ
พี่เล็ก
เออ
อย่างพี่เล็กก็คือดอกไม้ช่อแบบโตมาก
ใช่
ใช่ มีทั้งช่อโตด้วยอันนั้นคือพีโอนี่ล้วนทั้งช่อเลยโบก็แบบ
เออ เออ
ตอนแรกอะเห็นวางข้างๆแล้วก็แบบอะไรวะเนี่ย แล้วก็เฮ้ยหูใหญ่มาก
เออ เดี๋ยวนี้ช่อโต
พีโอนี่ใหญ่ๆเลยใช่ แต่จริงๆของขวัญจริง ๆ ของเขาคือรูปภาพค่ะ เขาไปสั่งทำกับ เขาเรียกว่าศิลปินชาวต่างชาติท่านที่เขามาอยู่ไทย เขาชื่อโรเบโตหรืออะไรสักอย่างนี่แหละหนูก็จำไม่ได้แต่อยากรู้เดี๋ยวทัก DM มาเดี๋ยวบอกนะคะ
เออ
เออ
คือเขาไปร่วม collab ด้วยกัน แล้วก็เป็นแค่masterpiece
ค่ะ
ที่อันเดียว ให้แกทำให้เลย
หรอ แล้วเป็นรูปของโบ
ไม่ค่ะ เป็นตัวการ์ตูนญี่ปุ่นที่ชอบ
อ๋อ
อ่า
คือปกติเขาจะทำตัวการ์ตูนฝรั่งเนาะพวกแบบ หุ่นยนต์พวกกันอะไรอย่างเงี้ยแบบฝรั่งไปเลยเงี้ยอันนี้คือขอ request ว่า ให้เป็นแบบจีบีได้ไหม เคยดูไหมเพราะว่าเราอะโตมากับจีบีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อ๋อ อ๋อ เออ
ตอนแรกที่เคยคุยกันเขาบอกว่าไม่รู้จักอะไรเงี้ยบอกว่าลองไปดูดิ
เออ
แบบดีนะ this one very good นะ
เออ
เขาก็ไปดูเขาก็โอเคเข้าใจเรื่องราวแล้ว
อ่า
เป็นรูปเดียวในโลกไหมครับโบขา
ตอนนี้เป็นรูปเดียวในโลกค่ะ
เลิศ
เป็นตัวละครจิบลิเนาะ
คะ
เป็นจากเรื่องจิบลิจากจิบลิเนาะ
จาก ใช่จากจีบีชื่อกิจีจี้ค่ะกิกี้
ชื่อเรื่อง อ๋อ กิกี้
KIKI เป็นแม่มดที่มีแมวสีดำตัวนั้น
แม่มด
โบรู้สึกไงบ้างกับการที่บอกว่าพี่อเล็กอ่ะเขาจะเสิร์ฟดอกไม้ทุกงานที่โบไปอย่างงานนี้เขาก็เสิร์ฟคุณใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
เอ้ย มันดีจังวะ
โบต้องเปลี่ยนของชอบไหมเพราะว่าโบบอกว่าชอบดอกไม้เขาก็หาแต่ดอกไม้มาให้
เออ เผื่อแบบว่าบอกตรงนี้เผื่อได้เงินได้เงินได้ทองอะไรเงี้ย
เผื่อได้เงินได้อะไรอย่างอื่นอย่างนี้
อ๋อ ได้เงินได้ทองรอแต่งงานก่อนแล้วกัน
โว้
แต่ว่าเบิ้มกรีดแล้ว
คุณเบิ้มกินอะไรก่อน
เผื่อแบบดอกไม้เงินดอกไม้ทองอะไร
ไม่เราค่ะอันนั้นก็น่าสนใจนะคะ จริงๆก็ชอบเหมือนกันเพราะหอมหอมเงิน
เออ หอมเงินกินเงินมันหอมหวาน
ชอบเทาๆอะไรแบบนี้ชอบเทา
ใช่ชอบเทาๆแบบ คือโอ้ยติดม่วงก็ได้ค่ะ ติดแดงก็ได้
ติดติดม่วงติดเทาไหมคะ
โอ้ติดเขียวได้เลยแบบแต่เขียวคอใหญ่ๆ
ๆแล้วถ้าติดเขียวอ่ะ
เออ
ดี
งานหน้าเปลี่ยนเป็นช่อเงินก็ได้เนาะ
ใช่หรือจะเป็นกุหลาบทองคำ feel นั้นแต่
โอ
เออ
หนูไม่กด้ดันนะคะพี่ให้อะไรหนูก็ชอบ
กุหลาบทองคำ
ให้ ไป
เราต้องเทา
แต่โบก็บอกเขานะว่าทุกปีให้น้ำแร่ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ชอบได้มาแต่เด็ก
ยังชอบน้ำแร่อยู่
ชอบ
ชอบน้ำแร่
ชอบมากเอามาเป็นลังเอามาแบบทั้งโกดังก็ได้
โอ้เอ็นดู
อย่างเวลาดอกไม้ช่อโตไปแต่ละงานเนี่ยเรามีแบบว่าส่องดูไหมว่าแต่ละดอกในเกสรมันจะมีอะไรหรือในดอกไม้มันจะมีอะไรซ่อนอยู่อย่างเงี้ย
มันมีอะไรซ่อนอยู่ไหม
อ๋อเราต้องทำใช่ไหม
ใช่
มันมีไง
เออเนาะ
เผื่อแบบเ
เออ
เผื่อเขาก็ตั้งใจเซอร์ไพรส์แล้วแหละแต่คือคุณไม่ดูอย่างเงี้ย
ขาเก็บกล่องอะไรไว้อยู่ในนั้น
คือถ้าจะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กว่าคือไม่เจอ
ว้า
ไม่รู้ หรือว่าซ่อนในเค้กกิน
เออ
ก็คือรอขับถ่ายเท่านั้น ไม่เจอแน่นอนเพราะไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์แบบ
เออ
เออไม่รู้จริง
ยังไม่มีความรู้สึกต้องทำแบบนั้นใช่ไหมยังไม่ต้องแบบ
อย่างแต่ทำเล็บทุกวัน
เออ หรอ แล้วเหรอ
นี่เรานี่นะเออ
เริ่มทำเล็บแล้วเหรอ
ทำเล็บแล้วก็มีแบบเฮ้ยว่างพอดีเออ
เออ
เออ
เพอเจอ
อ๋อพยายามไม่ใส่นิ้วซ้ายเออ
เออ เออเลิศ
แต่เพื่อนๆก็แซวนะวันเกิดแบบพี่อะไรก็จัดใหญ่แล้วแล้ววันอื่นจะจัดใหญ่ขนาดไหน
ไม่ละคือวันเกิดทุกคนถามว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จริง จะมีอะไร
พาเพื่อน
มีอะไรหรือ
หรือเปล่า
มาเยอะขนาดนี้คืออะไร
เปล่า
เออ
คืออะไรโบก็แบบ ไม่รู้ บอกว่าเฮ้ยพี่ อะไรเนี่ยจะแบบ
เออ
It's a beautiful night หรือ
เอ
เออเออเออ
เปล่า
อ เออ
แล้วมองกล้องสายตามองกล้อง
จะแมรี่ยูหรือเปล่า เออ ผู้จัดการไม่ค่อยพอใจ
ไม่มีอะไรหรอก
เออ
ผู้จัดการเขาก็รู้ค่ะว่าเขาก็คุยกับพี่เล็กไว้แล้วแหละว่าควรจะเป็นเวลาที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือนาทีนั้นเราก็แอบลุ้นหน่อยเพราะว่าเพื่อนครบทุกอย่างครบ
เราอะไม่ค่อยลุ้นเพราะหนูแซวพี่เล็กปกติอยู่แล้ว
อ๋
เออ
อย่าบอกอย่านะ
อ
เออ
ไม่ใช่ว่าเพลงเปิดแค่มีเธอข้าง
เออ
ไม่ได้นะ หนูเตรียมเลยแบบถอดให้หมดแล้วก็
เออ
ไม่แล้วเธอรู้ทันเขาหมดทุกอย่างเขาจะ เอาวิธีไหนมาเซอร์ไพรส์เธอล่ะ
มีพี่เล็กค่อนข้าง น่ากลัวเรื่องความวางแผน
หรอ
ใช่เป็นคนแบบ โอ้เซอร์ไพรส์เก่งค่ะเซอร์ไพรส์เก่งนับถือเลย
หรอ ก็คือยังไม่อยากคาดหวังไปว่าแบบจะต้องมาเจออะไรใช่ไหม
ไม่คาดหวังพวกพี่หนูก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อย
แต่มั่นใจว่าถ้าสมมติถึงวันนั้นจริงอ่ะเขาคงไม่เล่นเล็กๆแน่นอนต้องเล่นใหญ่แน่นอน
เออ
ไม่คาดหวังละกันถ้าคาดหวังจริงๆจะ
สำหรับ
เขาอาจจะเป็นแบบ feel แบบว่า ถ้าขอกันจริงๆอาจจะขอกันเงียบๆหรือเปล่ามีแค่แบบเพื่อน
อ่า
4-5 คนให้มันเป็น moment
ไม่น่านะคุณเออ
เลยกะ
เลยก็
ไม่หรอกไม่หรอกอย่าคาดหวังสุดท้ายแล้วอนาคต อาจจะหกล้มเลิกรากันไปก็ได้
โอ้
ไม่สิ
สัจธรรมชีวิต
เออ
สัจธรรมชีวิตสุด
ใช
เอ่อ
ทุกอย่างมันมีเกิดและมีดับอย่าคาดหวังแล้วเราจะไม่ผิดหวังนะคะ
ๆนี่เราใส่ชุดขาวด้วยนะวันนี้
แล้วก็มีเสียงทำซาวด้วยนะคะตรง ช่วงนี้มาพอดี
ใส่เองเลยนะ ใส่ซาวเองเลย อาโบอีกเรื่องหนึ่งที่ล่าสุดก่อนวันเกิดใช่ปะที่ไปทำบุญที่บ้านเขียวมาด้วย
อ๋อใช่ค่ะ
เออ
อ่าคุณ
นั่นคือแก้บนหรือยังไงคะ
ก็จริงๆโบไม่ได้บนแต่ว่าโบแค่บอกกล่าวว่าถ้าประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจหรือว่าประสบความสำเร็จจริงๆอะไรเงี้ยไม่ได้บอกว่าเขาต้องเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ แค่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาของมาทำบุญให้แล้วก็จะทำบุญใหญ่ให้อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบใหญ่ขนาดนั้นเพราะเราก็ไม่ได้ระบุชัดเจนอะไรขนาดนั้น ก็คือเอาของไปถวายเอาธูปไปไว้เอาผลไม้ไปให้แล้วก็ นั่นแหละค่ะ
อืมแต่มีเขียนชื่อโน้ตเป็นชื่อตัวละครด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เขียนขอบคุณ บ้านหลังนี้ทำให้เกิดเรื่องอนงขึ้นมาทำให้ทุกคนชอบในตัว ละครตัวนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ตอนไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งมีความรู้สึกพิเศษอะไรเกิดขึ้นกับเราไหมคะ
โอ้กลัวอยู่แล้วฮะ
กลัว
ขนลุกอยู่แล้วเพราะว่าบ้านเขียวเขาก็จะมีทั้งประวัติที่เกี่ยวกับร5เนาะแบบว่าร5เคยมาเขาเรียกว่าถ้า
เออ
คำพวกเราเลยก็คือเคยมานอนพัก
อ่า
อืม
แต่คำราชาศัพท์นึกไม่ออกจริงขอโทษครับ
สัมภาษณ์
อืมขนลุกทุกครั้ง
ประพาสเหรอ
เออ
เออนั่นแหละค่ะขอใช้คำ ของแล้วกันก็คือเคยมาพักผ่อนที่บ้านหลังนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีเรื่องราวค่อนข้างเยอะอยู่
มาเคยมาพักที่แถวนี้
ดีใจขนาดตอนนี้หนังก็ยังไม่
ยังไม่ออกจาก
ยังอยู่ในโรงอยู่
ในโรงเลย
ใช่อยู่นานมากแล้วก็ยังมีโรงที่แบบไม่ได้แบบว่าสองสามโรงคือมีสี่ห้าโรงแบบทุกเวลาอะไรเงี้ยแบบ
ใช่นานมาก
อืม
ขอบคุณมากๆเลยแล้วตอนนี้ก็ไปต่างประเทศแล้วด้วย ก็จะมีคนแท็กมาใน
อ่า
Instagram ด้วยค่ะว่าแบบเป็นภาษาแบบว่าฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยค่ะเวียดนามอะไรก็คือเริ่มมาแล้ว
นี่ได้อัปเดตยอดล่าสุดบ้างหรือยัง
ที่รู้มาล่าสุดก็คือตอนฉลองตอนนู้นก็คือ
170
130 ตอนนี้
103
130
170ไม่รู้
ไม่รู้
170
สาธุไม่บอก
แต่เกินแล้วแต่เกินมาแล้ว
เออ
เกินไปแล้วมั้งคะ
เออ200 ล้านก็พร้อมที่จะ
โอ้สา
เออ
ธุ
ตอนนี้ต่างประเทศกี่ประเทศแล้วครับโบ
น่าจะประมาณ
ที่โบรู้ที่
หรอ
6-7 ประเทศนะคะ
โบรู้
เออ
เออ
ประมาณนั้นที่เคยพูดไป
ปังสุดๆอ่าโอเคนะ
อ่า โอเคครับคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับคุณ
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
แปะปะ
เป็นความลับจักรวาลค่ะ
ฮะ
แปะ
รู้ว่ายกอายุ
ก็ได้
แต่ Google ก็เห็น
ไป search แล้วก็เงียบเว้ย
อุ้ยเราไม่ได้ถามคลิปเกาหลีนางเลย
ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่
ก็เมื่อกี้บอกแล้วบอกไปแล้ว
อ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้
เหรอ ออกงานบ่อย